สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว มาม่าเกาหลีกันอีกแล้ว วันนี้เป็นแบบเย็นนะ จริงๆเพิ่งตื่นนะเนี่ย นี่ซองสีฟ้านะคะ อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่วะ ก็40เท่าไหร่บาทลืมไปแล้ว49หรือ45เนี่ยแหละ ประมาณนี้ ซื้อที่พลาซ่านะคะ นี่ เขาบอกว่าวิธีทำต้มน้ำประมาณ600มิลลิลิตรให้เดือดใส่ราเมงต้มประมาณ4นาที ล้างเส้นราเมงด้วยน้ำเย็น ใส่ซอสเครื่องปรุงคนให้เข้ากันโรยด้วยงาคั่วและสาหร่าย พร้อมรับประทานทันทีเราไปทำกันดีกว่า มาถึงครัวแล้ว หม้อยังไม่ได้ตั้ง แป๊บนึงนะ หาหม้อไม่เจอใช้นี่แทน หาหม้อไม่เจอ ใช้กระทะ พังหมด กระทะรุ่นอะไรสักอย่างลืมชื่อไปแล้ว เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราก็จะไม่ถ่ายตอนต้มนะ เพื่อนบอกว่านะทุกคน เราแกะซองมาแล้วมันเป็นแปลกๆเว้ยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ คือแบบมันแยกตัวมาจากกัน แต่ว่ามันก็ติดกันอยู่นะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงข้างในกัน เราก็ไม่รู้ ก็มีแค่นี้อ่ะ อันนี้ก็งากับสาหร่าย มันน่าจะเย็นตรงที่เราไปแช่น้ำหรือเปล่าแช่น้ำเย็นอะล้าง น่าจะเป็นไปอย่างนั้นแหละ ระหว่างรอน้ำเดือด สังเกตไหมว่าเส้นมาม่ามันก็เหมือนเส้นมาม่าไทย มันไม่เหมือนเส้นมาม่าเกาหลีซองสีดำนะ มันเหมือนเส้นมาม่าไทยเลย เป็นไง เป็นเส้นเล็กๆ อุปกรณ์มันก็มีเหมือนเดิม ความเย็นจะอยู่ในซอสหรือเปล่า2 นาที 50 นาที เฮ้ยพอเราต้มเสร็จอ่ะมันแยกกันได้นะมาม่า เห็นไหมวะ เนี่ยมันเป็นแผ่นสองแผ่นอย่างเงี้ย มันคืออะไร คนอื่นเป็นไหมวะ ไม่รู้ นะ โอเค เดี๋ยวรอเส้นมาม่าสุก4 นาที ตอนนี้บะหมี่ของเราก็สุกเรียบร้อย ยังไม่ได้ปิดแก๊สเลย มันมองไม่เห็นอะแป๊บนึง เดือดปุดๆเลย เราอาจจะไม่ได้มองกล้องนะ เราจะมองหน้าจอ เป็นอะไรนี่ โอเค ปิดแก๊สกัน เขาบอกว่าปิดแก๊สแล้วก็ แช่น้ำเย็น เหมือนน็อกมันปะ น็อกน้ำเย็น โอเค เราก็กรองน้ำออกก่อน ที่กรองกูอยู่ไหนวะ ไม่พูดกูไม่ต้องติด เร็วๆเร็วๆ ใช้ที่กรองนะคะ ใส่ กูหยิบเข้ามาไม่ใกล้ เหมือนพอต้มแล้วเส้นบวมขึ้นนะ โอเคเราก็จะน็อกด้วยน้ำเย็น น้ำอุ่นขึ้นมาทันทีทันใด เราก็ล้างอีกเช่นเคย ไปน็อกน้ำล้างก่อน เราไปที่โต๊ะกินข้าวกัน มาถึงโต๊ะแล้ว กินกันดีกว่า แป๊บหนึ่ง อันนี้ที่จริงอ่ะเขาใส่ถ้วยใบนี้นะคะ แต่กลัวไม่เห็นไง โอเค เส้นเหมือนเป็นอืดๆ เวลาเหมือนต้มแล้วเส้นพองขึ้นเลยนะ เราก็ใส่สาหร่ายกับงาลงไป เคยกินยำสาหร่ายของเซเว่นไหม กลิ่นเหมือนกันเลย ไม่ได้กินมาม่ากินสาหร่าย ทำไมมันเป็นเลอะๆกระจงกระจาย โอเค แล้วก็ใส่ซอสกัน ยืดเยิ้ม สีเป็นอย่างนี้เลยนะ ทุกคน ทำ ตื้อตื้อตื้อ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันกันดีกว่า สีมันไม่ดูเผ็ดเท่าห่อสีดำเท่าไหร่ หรือเป็นเพราะมันอยู่ก้นจาน มันสีชุ่มฉ่ำมาก มันจะเย็นไหมอะอยากรู้ เดี๋ยวเราลองกินกันดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราลืมเตรียมน้ำ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำก่อนนะ มาแบลเตรียมนม มากับน้ำ โอเค เดี๋ยวมากินกันดีกว่า 8 นาทีแล้วจะทันไหมเนี่ย คลิปเราอยู่ได้ถึง 15 นะ ไม่เห็นเย็นเลย กระดาษทิชชู่อยู่ไหนเนี่ย ปากเป็นสีส้มแล้ว ครั้งที่แล้วกินไม่หมด เดี๋ยวครั้งนี้จะกินหมดไหม ลองดู ขอไปหยิบกระดาษทิชชู่แป๊บนะ มาแล้ว ไอ้กล้อง นี่คือข้าวเช้านะ ไม่น่าหมดอะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดมาก ยุงกัด ไม่หมดหรอก ไปเดี๋ยวมันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ นะโอ้ย หก น่าจะไม่หมด โอเคไม่หมดนะ แป๊บหน่อยเคลียร์ก่อน นี่คือกระดาษทิชชู่ อือหือ ยุงกัด เผ็ด มันไม่อยากกินต่อ ถ้าเป็นแบบพริกในก๋วยเตี๋ยวอะกินได้นะ พริกเราก็ต้องใส่ซอส ถ้าใส่พริกเฉยๆก็กินไม่ได้ มันจะเป็นกลิ่นฉุนๆนะคะ ถ้าเป็นเรานะ เราเป็นคนกินเผ็ดได้ เวลากินพริกก็ใส่3ช้อนชา 2ช้อนชาบ้าง ไม่เคยสีนะ ถ้าไม่เชื่อก็ถามเพื่อนเราได้ ถามข้างล่างคอมเมนต์นะ แต่ต้องใส่ซอสด้วย มันจะได้เปรี้ยวๆ แต่อันนี้มันแบบ เผ็ดไปเลยอ่ะ โอเค 14:20 ละ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย ใส่เสื้อกันหนาวนะ เดี๋ยวเป็นหวัดกัน ตอนนี้เราก็เป็นอยู่ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บาย